จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้าสดฉัตรชัยบุตรดีครับขึ้นสังเวียนในรอบแรกนะครับในรุ่น ห้าสิบหก กิโลกรัมชาย แล้วก็เอาชนะทางด้านของไคส์แอดฟาครับคู่ชกจากสหราชอาณาจักรผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้สำเร็จแล้วครับ ฉัตรชัยบุตรดีครับขึ้นสังเวียนในรอบแรกในรุ่น ห้าสิบหก กิโลกรัมชายนะครับเจอกับไคส์แอสแฟกครับคู่ชกจากสหราชอาณาจักร ในไฟต์นี้ครับฉัตรชัยออกหมัดได้ดีนะครับและก็มีจังหวะปล่อยหมัดเข้าหน้าได้หลายครั้งครับจนคู่ชกถูกต่อยล้มไปในช่วงท้ายยกที่สองและยกสุดท้ายครับฉัตรชัยก็อาศัยจังหวะถอยแล้วก็ต่อยทำคะแนนนะครับครบสามยกกรรมการชูมือให้ฉัตรชัยบุตรดีครับเอาชนะไปด้วยคะแนนเอกฉันท์สามต่อศูนย์ครับโดยในรอบ สิบหก คนสุดท้ายต้องไปเจอกับนักชกจากรัสเซียนะครับวลาดิเมียร์นิกิตินครับหลังจากชกฉัตรชัยกล่าวว่าพอใจกับฟอร์มการชกในวันนี้ครับและก็พอจะรู้ทางคู่ชกมาบ้างนะครับเพราะว่าเคยลงนวมฝึกซ้อมมาแล้วตอนไปเก็บตัวฝึกซ้อมที่ประเทศอังกฤษนอกจากนั้นก็ได้ขยับขึ้นมาต่อยในรุ่น ห้าสิบหก กิโลกรัมด้วยครับทำให้มีแรงมากยิ่งขึ้นครับ
เป็นไปตามแผนที่วางไว้ครับ เพราะว่าเราได้ศึกษาเทปคู่แข่งแล้วก็ จากที่เคยได้ลงนวมกันมา ก็เป็นไปตามแผนครับผม ผมคิดเองว่าว่าคือเขาสูงเขาสูงเขายาวกว่าเรา ผมก็เลย พยายามต่อยที่ลำตัวก่อนครับ ต่อยไปต่อยมามันจะได้ตัวเท่ากันครับผม ครับ
สำหรับในรอบ สิบหก คนสุดท้ายครับฉัตรชัยบุตรดีจะขึ้นสังเวียนในวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้ครับนิวัฒน์สุริยะถ่ายภาพคชพลคชพลายุกรายงานจากนครริโอเดจาเนโรประเทศบราซิลครับ